อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับก็จะมา ต่อกับหัวข้อ ที่สี่นะครับคือ พาราโบลาที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ a คูณกับ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วย k เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายกราฟลักษณะนี้คร่าวๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เลยนะ กราฟของมันนะเหมือนเอารูปแบบที่สองและรูปแบบที่สามมารวมกันจำได้ไหมว่าเป็นยังไง รูปแบบที่สองนะ ทบทวนให้เล็กน้อยนะครับรูปแบบที่สองนี่กราฟมันจะ กระเถิบขึ้นกระเถิบลงตามค่า k ถูกไหมครับ ระยะห่างของมันก็ตามค่า k ถูกไหม แต่นี่หัวข้อที่สามนะครับ กราฟมันจะเป็นไง อ่า ขยับซ้ายขยับขวา ตามค่า h ถูกไหมครับตามค่า h นะตามค่า h นะ <coughs> ตามค่า h ทีนี้ สมการอันนี้ครับ ก็จะมีทั้งขึ้นลงซ้ายขวาเลยครับนะ ขึ้นลงซ้ายขวาเลยนี่ประมาณนี้ฮะกราฟของเราจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ นะ <coughs> นี่ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ขึ้นลงซ้ายขวาอะไรเงี้ยฮะกราฟของเราฮะจุดต่ำสุดนะมันจะอยู่ตรงนี้ มันมันกระเถิบมาแบบอิสระมากเลยนะครับนี่มาอยู่จุดนี้นะ จะกระเถิบมาตรงนี้นะอ่านี่เป็นลักษณะนี้ <coughs> แล้ว สังเกตว่า มันห่างจากแกน y เท่าไหร่เนี่ย แกน y ใช่ไหมห่างจากแกน y h หน่วยนะครับแล้วก็ห่างจากแกน x k หน่วยนะครับ อ่าก็เราก็เรียนไปแล้วเนาะว่า h กับ k เนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะ หัวข้อนี้แค่เอามาผสมกันนะครับ ใช่ไหมค่า k นี่มันคือขึ้นลงถูกไหมครับ k มันบวกเท่าไหร่ก็ขึ้นไปเท่านั้น h มันบวกเท่าไหร่ก็ไปทางขวาเท่านั้นนะใช่ไหม ตามนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นจุดต่ำสุดนะครับมันคือจุดอะไรครับ ตรงนี้คือจุด x มาก่อนแล้วก็คือ h แล้วก็ k นะครับ h k นะครับ h k เพราะฉะนั้นแกนสมมาตรก็จะเป็นตรงไหนครับ นี่ ตรงนี้ใช่ไหมมันคือเส้นตรงนี้นะครับ คือเส้นตรงอะไรครับ เส้นตรง x เท่ากับ k นะเส้นตรง x เท่ากับ k เส้นตรงนี้ มันคือเส้นตรง x เท่ากับ k นะครับ x เป็น k นะ อืมแล้วค่าสูงสุดครับ ค่าสูงสุดมีไหมกราฟนี้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดไม่มีนะ ต้องมีค่าอะไรครับ พาราโบลารูปหงายไม่มีค่าสูงสุดนะครับ ต้องมีค่า ต่ำสุดนะ ต่ำสุดแก้ไขมานะครับ <coughs> ค่าต่ำสุดของเราคือ k นะครับ ดูจาก y เอาค่า y มาตอบเนาะคือ k คือตัวข้างหลังนะครับ ทีนี้ มาดูลักษณะกราฟนะครับ ในกรณีที่มันติดลบนะครับ ในกรณีที่มันติดลบครับ กราฟจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ อืม อ่าเหมือนกันครับ เหมือนกันเลยนะ แต่แค่กลับด้านเนาะครับ ด้านจากพาราโบลาหงายเป็นพาราโบลาคว่ำนะครับ เป็นพาราโบลาคว่ำแล้วค่า h กับ k ก็ยังเหมือนเดิมครับ ค่า h คือระยะห่าง นะไปทางขวาเนาะ ค่า k คือขยับขึ้นไปข้างบนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นจุด h k ของเราก็จะต้องเปลี่ยนไปเนาะ คือจุดนี้ใช่ไหมครับ คือจุด h กับ k นะครับ แล้วแกนสมมาตรครับ แกนสมมาตรของเราก็คือแกน นี้นะครับ คือเส้นตรงนี้นะครับเปลี่ยนสีหน่อย เส้นตรงนี้นะครับ นี่เส้นตรงนี้ ไอ้เส้นตรงเนี้ยมันชื่อว่าเส้นตรงวิ เส้นตรง x เท่ากับ h นั่นเองนะครับ h มันเท่ากับ h นะครับ เส้นตรง x เท่ากับ h เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนเดิมเลยนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อืม ก็หลักๆก็เหมือนเอาสมการทั้งหมดมารวมกันเนาะ เออ ก็อันเอาค่า h ในครั้งที่แล้วและค่า k ตอนครั้งก่อนนะครับ มารวมในในสมการเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาซ้อมหาค่า h กับค่า k กันหน่อยครับ ค่า h กับค่า k สมมุตินะครับ y เท่ากับ สอง x ลบ แปด ทั้งหมดกำลังสอง ลบ สาม นะครับ อ่ะ อันนี้ ค่า h กับ k จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ค่า h นะครับ ค่า h อยู่ตรงไหนจำได้ไหม ค่า h อยู่ในวงเล็บนะครับ ค่า h เราอยู่ในวงเล็บตอบเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะครับ จากลบแปดเราก็ตอบเป็น h เท่ากับแปดเนาะ ค่า k อยู่นอกวงเล็บตอบเครื่องหมายเดิมก็คือ ลบสามนะครับ ต่อมาครับ y เท่ากับ สาม x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสอง เปลี่ยนเครื่องหมายดีกว่าเป็นบวกสี่ บวกด้วยหนึ่งนะครับทีนี้ค่า h กับ k จะเท่ากับเท่าไหร่ h อยู่ในวงเล็บตอบเครื่องหมายตรงข้ามก็คือลบสี่ k อยู่นอกวงเล็บตอบเครื่องหมายเดิมก็คือ หนึ่งนะครับค่า k ของเราก็คือหนึ่งนะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปทำโจทย์กันจริงๆนะครับผม ตัวอย่างที่สี่ครับพิจารณากราฟของสมการ y เท่ากับ <coughs> x ลบสองทั้งหมดกำลังสอง บวกสาม ข้อนี้กราฟเป็นพาราโบลาหงายหรือคว่ำครับ ดูจากตรงไหนดูจาก a ใช่ไหม a คือหน้าวงเล็บใช่ไหมครับหงายหรือคว่ำครับ อ่ามันหน้าวงเล็บเป็นอะไรครับเป็นบวกก็ต้องเป็น หงาย ถ้าเป็นหงายก็เป็นอย่างนี้นะ ถ้าหงายเนี่ยอ่าแล้วมีเส้นตรงอะไรเป็นแกนสมมาตรครับ เส้นตรงอะไรครับ x เท่ากับ เท่ากับอะไร อ่าถ้าจำไม่ได้ดูตรงนี้นะหา h กับ k ก่อนนะครับหา h กับ k ก่อน h ของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับ h ของเราอยู่ในวงเล็บถูกไหม h ของเราคือตัวในวงเล็บใช่ไหมครับ อืมอย่าลืมนะครับค่า h ของเราเครื่องหมายต้องเปลี่ยนต้องเป็นเครื่องหมายตรงข้ามด้วยนะถ้าข้างในวงเล็บเนี่ยเป็นลบสอง h ของเราก็จะต้องเป็น สองนะครับ อ่าแล้ว k k ของเราจะเท่ากับเท่าไหร่ k ของเราคือบวกเนาะ เครื่องหมายเดิมไม่ต้องเปลี่ยนนะ ก็คือสามนะครับเพราะฉะนั้น แกนสมมาตรของเราคือเส้นตรง x เท่ากับ สองนะเอาค่า h มาตอบนะครับเอาค่า h มาตอบนะครับเอาค่า h มาตอบจำได้ไหมครั้งที่แล้ว นะ ทีนี้ครับ เป็นพาราโบลาหงายจุดสูงสุดหรือต่ำสุดครับ จุด ต่ำสุดนะครับ จุดต่ำสุดคือ จุดอะไร เอช เค ใช่ไหมเขียนให้ดูอีกทีจุด เอช เค ก็คือเท่ากับอะไรฮะ h ของเราเท่ากับ สอง k ของเราคือ สามก็จุดสองสามนะฮะ แล้วค่าต่ำสุดล่ะ ค่าต่ำสุดของเราคือ ค่า k ก็คือสามนั่นเองนะฮะ คือ k ก็คือเท่ากับสามหรือเขียนเท่ากับสามไปเลยก็ได้นะครับ ดูจากตัวหลังเนาะดูจากค่า y นะครับ อ่าทีนี้มาลงพิกัดครับ ในสมการ y เท่ากับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวกสาม อืม <coughs> x เป็นศูนย์ครับจะได้ y เป็นเท่าไหร่ครับเอาศูนย์แทนค่าไปเลยครับศูนย์ลบสองได้ อ่าลบสองลบสองยกกำลังสองได้สี่ สี่บวกสามเป็น แปดนะ แปดนะครับต่อมาครับ เอ้ยสี่บวกสามไม่ใช่แปด สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะครับ ต่อไป สี่บวกสามเป็นเจ็ด อ่าต่อมา x เป็นหนึ่ง หนึ่งลบ สองเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่อืม ต่อมาครับ x เป็นสองเอาไปแทนครับสองลบสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามก็ได้ สาม ต่อมาสามครับ สามลบสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สุดท้ายครับสี่ สี่ลบสองได้สอง สองยกกำลังสองได้สี่ สี่บวกสามได้ เจ็ดนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราเอามาลงจุดเลยครับก็จะได้กราฟของสมการ y เท่ากับ สองอ่า <coughs> x ลบสองหมดกำลังสองบวกสาม <coughs> จะได้เป็น ลงจุดเลยครับ x เป็นศูนย์ได้ y เป็นเจ็ดนะครับ ค่า x เป็นศูนย์ y ก็เป็นเจ็ด x เป็นหนึ่ง y เป็น สี่ x เป็นสอง y เป็นสาม x เป็นสาม y เป็นสี่ x เป็นสี่ y เป็นเจ็ด อ่าเป็นลักษณะนี้นะครับ น่าจะเป็นแนวโน้มแบบนี้แล้วเราก็วาดพาราโบลาของเราเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ จะสังเกตว่า จะสังเกตว่า จุดต่ำสุดของเราคือจุดอะไรครับ จุดตรงนี้ มันคือจุดอะไรตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จุดต่ำสุดนะ คือจุดสองแล้วก็สามใช่ไหมจุดเนี้ยจุดสอง สามใช่ไหม แล้วมันก็เป็นพาราโบลาหงายดูซิตรงกับที่เราเขียนไหมฮะ นี่ตรงเลยเนาะนี่พาราโบลาหงายจุด ต่ำสุดคือจุดสอง สามเออมาเสริมดูแกนสมมาตรดิแกนสมมาตรคือแกน x เท่ากับสองดูซิมันจะตรงไหมฮะ อืม x เท่ากับสองตรงนี้ใช่ไหมอ่าเส้นตรงเนี้ยอืมคือ x มันเท่ากับสองทั้งเส้นเลยใช่ไหมครับ คุณครูขอขีดหน่อยนะสีม่วง นี่เส้นตรง x เท่ากับสองนะครับ นี่เส้น x เท่ากับสองนะเส้นตรง x เท่ากับสองนะ สังเกตว่าเออมันก็เป็นจุดที่เป็น แกนสมมาตรใช่ไหมพอมันอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยเวลาพับสองด้านกันมันก็จะทับสนิทกันเนาะสมมาตรกัน นะครับนี่ประมาณนี้นะ อ่ะมาดูข้อถัดมาครับข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะฮะ <coughs> ตัวอย่างที่ห้า <coughs> เขียนกราฟของสมการ y เท่ากับลบสองคูณกับ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบสาม กราฟนี้เป็นพาราโบลาอะไรเอ่ย คว่ำนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าหน้าวงเล็บเนี่ยฮะเป็นลบนะแล้วมีเส้นตรงอะไรเป็นแกนสมมาตรครับ เส้นตรง x เท่ากับอะไรอ่าถ้านึกไม่ออกมาดู hk ของเราก่อนว่าคืออะไร นะครับ h ของเราเท่ากับอะไรครับข้อนี้ h คือตัวที่อยู่ในวงเล็บวงเล็บคือ h คือเท่ากับลบหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับในวงเล็บ h ต้องกลับเครื่องหมายส่วน k ไม่ต้องกลับนะครับ k ของเราคือเท่ากับลบสามนะครับ ในวงเล็บกลับเครื่องหมายนอกวงเล็บไม่ต้องกลับนะครับ ค่า h กลับเครื่องหมายส่วนค่า k ไม่ต้องกลับนะครับ โอเคเพราะฉะนั้น มีแกนอะไรเป็นแกนสมมาตรครับ เส้นตรงอะไรเป็นแกนสมมาตรเส้นตรง x เท่ากับ ลบหนึ่งอ่าลบหนึ่งนะครับเอาในวงเล็บนะเป็นแกนสมมาตรนะครับในวงเล็บจะเป็นแกนสมมาตรนะ เพราะฉะนั้นเป็นพาราโบลาคว่ำ นี่แบบนี้ มีจุดอะไรครับจุด สูงสุด จุดสูงสุดคือ จุดอะไร h แล้วก็ k จุด hk เป็นจุดสูงสุดซึ่งจุด hk เนี่ยมันก็เท่ากับอะไร h เท่ากับลบหนึ่งส่วน k เท่ากับลบสามใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นค่าสูงสุดของเราคืออะไรครับ ค่าสูงสุดของเราคือดูจาก y ใช่ไหมก็คือ ลบสามนะครับลบสาม เพราะฉะนั้นแทนจุดเลยแทนจุดเลยครับแทนในเส้น พิกัด y เท่ากับ ลบสองคูณกับ x บวกหนึ่ง หมดยกกำลังสองลบสาม <coughs> แทนค่าเลยครับ x เป็นลบสองได้ y เป็นเท่าไหร่ครับ ลบสองบวกหนึ่งได้ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ยกกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งคูณลบสองได้ลบสอง ลบสองลบอีกสามเป็นลบห้า ทีนี้แทน x เป็นลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์คูณลบสองได้ศูนย์ ศูนย์ลบกับสามก็ได้ลบสาม ต่อมาแทน x เป็นศูนย์ครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งยกกำลังสองก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณลบสองได้ เอ้ย ลบสอง แล้วก็ลบสอง ลบอีกสามเป็นลบห้า โอเค ขอวาดแค่นี้นะครับ ขอพอดแค่นี้นะก็จะได้สมการ y เท่ากับลบสองคูณกับวงเล็บ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองลบสาม ดูซิสมการของมันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ ที่ x เป็นลบสอง ที่จุด x เป็นลบสองนะครับ จะได้ค่า y เป็นลบห้า ที่ x เป็นลบหนึ่ง จะได้ y เป็นลบสาม ที่ x เป็นศูนย์ได้ y เป็นลบห้า อ่า วาดกราฟต่อเลยครับ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อืม ไม่โค้งเลย ปึ๊บ โอเค นะครับ นี่เป็นพาราโบลาคว่ำแบบนี้ กราฟก็ต่อไปเรื่อยๆนะ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจุดสูงสุดของกราฟนี้เป็นจุดอะไรครับ ตรงนี้ จุด อ่า ลบหนึ่ง แล้วก็ ลบสาม ใช่ไหมครับ ลบหนึ่งกับลบสาม อ่ะ แล้วเป็นพาราโบลาคว่ำดูสิ ตกไหม นี่ไง ลบหนึ่ง ลบสาม แล้วก็จุด พาราโบลาคว่ำ อ่า แล้วเขาบอกมีเส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่งเป็นแกนสมมาตรใช่ไหม มาดูสิ ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ สี สี สีอะไรดี สีชมพู สีม่วงแล้วกันนะฮะ สีม่วง จุด เอ่อ แกนเส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่งอยู่ตรงไหน นี่ไง ตรงที่ x มันเท่ากับลบหนึ่งคือเส้นนี้นะครับ นี่คือเส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่งนะฮะ x เท่ากับลบหนึ่งนะครับ เส้นตรง x เท่ากับลบหนึ่งของเรา แต่สังเกตว่านี่เส้นตรงเนี้ยมันก็แบ่งครึ่งของพาราโบลาพอดีใช่ไหมครับ มันเป็นแกนสมมาตรพอดีเลยนะครับ เพราะแบ่งครึ่งสองอ่าทำให้พาราโบลาเนี่ยมัน สมมาตรกันนะครับ โอเคนะเวลาพับครึ่งก็จะต้องแทะนับแทะอ่านแนบสนิทชิดกันนะครับ ทีนี้ เราก็ได้แล้วนะกราฟมันจะมีลักษณะแบบนี้นะโอเค <coughs> เดี๋ยวทวนอีกสักรอบเนาะว่าเราเรียนอะไรไปบ้างนะครับ อันแรกนะฮะ อันแรกเรื่องที่สามของเราคือนี่ ถ้าเจอสมการในรูปนี้นะครับ มีวงเล็บเรายกกำลังสองแบบนี้นะฮะ เหมือนเดิมครับ ถ้า a เป็นบวก a เป็นบวกก็เป็น พาราโบลาหงายเหมือนเดิมครับ โดยที่ค่า h ของเรานะก็คือเป็นค่าที่มันเลื่อนไปซ้ายขวานะครับ แล้วค่า h อย่าลืมนะฮะ ค่า h ของเราต้องกลับเครื่องหมายด้วยนะครับ เวลาออกมาต้องกลับเครื่องหมายด้วย ตัวอย่างเช่น เป็นสมการ y เท่ากับ สี่ x ลบ ห้า ทั้งหมดกำลังสองนะครับ อันนี้ค่า h ของเราคือเท่ากับเท่าไหร่ครับ h เท่ากับ ห้า นะครับนี่ จากลบห้าหนูต้องเปลี่ยนเป็นห้านะครับ ในวงเล็บกลับเครื่องหมายนอกวงเล็บไม่ต้องกลับนะครับ ค่า h กลับเครื่องหมายด้วย ถัดมาครับลองอีกตัวอย่างหนึ่ง y เท่ากับสี่ คูณกับ x บวกห้าบ้าง เพราะฉะนั้นค่า h ของเราข้อนี้คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ h เท่ากับลบห้าเนาะจากบวกห้าเราก็กลับเครื่องหมายเป็นลบห้า
อ่าหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีส่วนอื่นที่ต้องไปทบทวนเองเนาะนะครับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
นะครับนี่